ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ไอซ์ไทยนะคะ วันนี้ไอมีสกินแคร์หน้าเด็กหน้าใสมารีวิวให้ดูกันค่ะ คือเราก็อายุอานามไม่ใช่น้อยแล้วนะคะ ก็ 20 กว่าแล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยได้ยินคำว่าหน้าเด็กก็รู้สึกมีความสนใจ แล้วก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไงก็เลยหยิบมันมาลองใช้ พอเขาบอกว่ามันทำให้หน้าเด็กมากๆ แล้วพอใช้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็มีความแบบเฮ้ยมีความแบบตึงๆเด็กๆ ดูเด็กขึ้นจริงๆ ดูใสขึ้นจริงๆนะคะ ก็เลยจะเอามารีวิวให้ดูกันค่ะ สิ่งนั้นคือสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้คือ FIDELA นั่นเองค่ะ เขามากันเป็นแพ็คคู่ดูโอ2 อัน 2 ขวดแบบนี้นะคะ อันนึงช่วยให้หน้าใส อันนึงช่วยให้หน้าเด็กใช้ 2 อย่างด้วยกันใช้ผลลัพธ์ที่แบบดีเลิศประเสริฐศรีมณีเด้งมากๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ไอจะมาเล่าจะมาเมาท์มอยให้ฟังกันว่าเฮ้ย
แบรนด์มันเป็นใครมาจากไหนมันทำมาจากอะไรมันดียังไงมันอะไรยังไงนะคะ
คือเริ่มที่แบรนด์ก่อน แบรนด์ FIDELA นี่เป็นแบรนด์ที่มีการผสมผสานจาก 3 สัญชาติด้วยกัน คือญี่ปุ่น ฝรั่งเศส แล้วก็สวิส คือประมาณว่าแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีแบบว่าส่วนผสมที่เด็ดๆ ของแต่ละประเทศที่ไม่เหมือนกัน เขาก็เลยเอามาแบบเอาคนนั้นมาคนนี้มาผสมกัน กลายเป็นแบรนด์ FIDELA นะคะ โดยสกินแคร์ที่น่าสนใจของเขาเนี่ยก็มีเป็น 2 ตัวนี้นะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ตัวนี้ก่อน เพราะว่าเราชอบความขาวใสนะคะ อันนี้คือ FIDELA anti-melasma whitening serum หน้าตาเป็นขวดแบบนี้นะคะ มันช่วยผิวเราเนี่ยมีความขาวกระจ่างใสขึ้น แต่อ่อนโยนต่อผิว
ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนแบบมีผิวแพ้ง่ายบอบบางรู้สึกว่าแบบเฮ้ยหน้าบางไม่อยากให้หน้าบางแต่ต้องการให้หน้าขาวกระจ่างใสขึ้น
อันนี้อ่ะคือใช้ได้เพราะว่าได้รับการรับรองโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแล้วแบบอ่อนโยนแน่นอนใช้ได้แน่นอนนะคะ ซึ่งไอได้ใช้แล้วแบบก็รู้สึกว่ามันแบบมันอ่อนโยนจริงๆมันไม่มีการแบบกัดแซะแสบผิวลอกเลือกอะไรอย่างเงี้ยคือไม่คือเป็นการให้ความขาวนวลขึ้นมาแบบค่อยๆแบบผู้ดีผู้ดีแบบทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันก็เป็นมาจากส่วนผสมสำคัญที่อยู่ด้านในนี้ค่ะ ตัวแรกเลยที่น่าตื่นเต้นมากคือเรียกว่าฟูเลอริน อันนี้เป็นส่วนผสมที่มาจากประเทศญี่ปุ่น เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าเขาบอกว่าสามารถช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นแบบ super antioxidant คือจะทำให้ผิวของเราเนี่ยแบบ antioxidant แบบขั้นซูเปอร์เลยนะคะ แล้วตัวของเขาเองเนี่ยก็ยังมีความเป็นคล้ายๆวิตามินซี คือให้ความกระจ่างใสเหมือนวิตามินซี แต่ว่าเข้มข้นกว่าถึง 172 เท่า คือเข้มข้นมากเป็นแบบตะแม่ของวิตามินซีก็ว่าได้นะคะ มันก็ทำให้หน้าเราได้มีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้น โดยที่ยังคงอ่อนโยนนะคะ แต่เขาบอกว่าเป็นส่วนผสมที่มีความ strong มากๆ ให้การบำรุงแบบ strong สุดๆนะคะ อีกหนึ่งอย่างส่วนผสมที่ชื่อว่า mellifera จากประเทศฝรั่งเศสนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าเขาช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิว โดยถ้าเกิดว่าอากาศร้อนเนี่ยจะไม่เหนียว ถ้าเกิดอากาศหนาวก็จะไม่แห้ง คือมีการแบบปรับตัวได้ adjust ได้ตามอากาศนะคะ
เป็นนวัตกรรมจากประเทศยุโรปที่ว่าแบบใช้ในประเทศไทยซึ่งจริงๆต้องบอกว่ามันแบบเฮ้ยมันค่อนข้างดีนะเพราะประเทศไทยของเราอ่ะอากาศร้อน มากๆ ข้างนอกคือร้อนแบบร้อนขั้นสุด แต่ถ้าเกิดว่าเข้ามาในออฟฟิศหรือเข้ามาทำงานในห้องแอร์ก็คือมักจะหนาวมาก
มันไม่มีความพอดีอยู่ในโลกนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่มันจะสามารถปรับตัวได้ ซึ่งมันก็เหมาะกับเราไงที่ต้องแบบร้อนบ้างหนาวบ้างร้อนบ้างหนาวบ้าง และก็มีนารินจินิสจากสวิสนะคะ ชื่ออาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามาจากสวิสนะคะ สิ่งนี้เนี่ยเขาช่วยปลอบประโลมผิวของเราค่ะ ใครที่มีปัญหาแบบ
ผิวหน้าแดงผิวหน้าเห่อะแบบมีอะไรก็แบบเป็นผดผื่นแบบดูแดงๆตลอดเวลา
ตัวนี้มันจะช่วยได้ค่ะทำให้หน้าของเรานี่มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น ฟื้นฟูผิวที่มันแบบสภาพอิดโรยแย่แล้วเนี่ยให้มันกลับมาดีขึ้นเหมือนเดิม และก็มีเปปไทด์3จากสวิสนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน เพราะว่ามันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวของเราเหมือนเป็นการ peeling ซึ่งการ peeling นี่มันก็จะดีเพราะว่ามันจะมีความกระจ่างใสขึ้นด้วย และมันก็ทำให้หน้าของเราได้ดูมีความเด็กมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาจะผลัดเซลล์ผิวได้เป็นอย่างดี แต่คือเวลาเราแก่ขึ้นโตขึ้น มันก็จะผลัดได้แย่ยิ่งขึ้นนะคะ แต่ว่าเนี่ยมันจะช่วยทำให้การผลัดเซลล์ผิวเราเนี่ยมันดีมากยิ่งขึ้นเหมือนเดิมนั่นเอง สุดท้าย Delentigo ชื่อยากแบบนี้มาจากสวิสอีกเช่นกันนะคะ สิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องกรี๊ดมากๆค่ะ เพราะว่ามันจะช่วยลดกระได้อย่างดีมากๆ
คือเขาบอกว่ากระที่มันเกิดขึ้นตามอายุของเราอะแก่ขึ้นกระก็ขึ้นมากขึ้นถูกปะ
คือไอซ์อะพูดเลยว่าไอซ์เป็นคนนั้นค่ะที่แบบพออายุมากขึ้นก็มันก็มีกระขึ้นมากขึ้นคือเหมือนแบบเป็นกรรมพันธุ์ของเราด้วยที่แบบมันจะมีทำให้เรามีกระเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสิ่งนี้อะจะสามารถช่วยลดกระนั้นได้ ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นกระที่ลดยากที่สุด มันไม่ใช่กระที่เกิดขึ้นมาจากแดด แต่เป็นกระที่เกิดขึ้นมาจากตัวเราเอง มีความแก่มีความกระมากยิ่งขึ้นนะคะ มันก็จะสามารถช่วยลดได้นั่นเองค่ะใครที่เป็นกระอยู่ก็ดีใจได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถช่วยลดกระได้ด้วยสำหรับเนื้อสัมผัสของเขานะคะเป็นเนื้อสัมผัสที่บางเบามากๆ แล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้ดีมากๆ มีความเป็นสีเหลืองนวลๆอ่อนๆทองๆนิดๆนะคะทาลงไปบนผิวแล้วรู้สึกแบบดีมากมันซึมเข้าสู่ผิวได้หมดเลย แล้วก็แบบไม่ทิ้งความเหนียวความเหนอะความหนะอะไรไว้เลยนะคะ เป็นเซรั่มที่ผ่านมาตรฐานของไอซ์นะคะ ทั้งส่วนผสมข้างในแล้วก็เวลาลงมาที่ผิวแล้วอะรู้สึกโอเคมากเลยต่อด้วยสิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้คือ FIDELA Anti-Aging Serum Multi Active Lift Up Serum and Moisturizer นี่แหละค่ะ เซรั่มหน้าเด็กที่เขาบอกว่าใช้แล้วหน้ามันจะเด็กขึ้นตึงขึ้นกระชับขึ้น
และเขาบอกว่าให้ผลเหมือนเป็นโบท็อกซ์เลยก็ว่าได้หน้าจะแบบวืบขึ้นตึงขึ้นนี่นะคะ แต่ว่าปลอดภัยกว่าไม่ต้องกลัวจะแบบไม่เท่ากันหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบมันก็เป็นครีมไม่กอกไหม
อาจจะไม่ได้แบบว่าหน้าวืบเรียวป๊าบขึ้นเหมือนฉีดโบท็อกซ์มาแต่เขาก็บอกว่ามันจะช่วยลดริ้วรอยได้ทั้งในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวคือแบบช่วยเรื่องริ้วรอยได้แน่นอนนะโดยนี้เนี่ยเนื้อสัมผัสของเขาจะค่อนข้างแตกต่างจากตัวเมื่อกี้นิดนึงเพราะนี้เนี่ยจะเป็นเนื้อที่แบบมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคนที่มีความแก่แล้วเนี่ยในตอนกลางคืนเราก็ต้องการการบำรุงผิวหน้าที่แบบแน่นปักให้มันแบบอึ้งฟูขึ้นอะไรอย่างงี้นะคะเนื้อสัมผัสของเขาก็จะนุ่มม มากๆ บอกเลยว่าลงบนผิวแล้วมันแบบนุ่มเนียนสุดๆไปเลยนะคะ แล้วก็ให้ความชุ่มชื้นแบบจัดเต็มเพราะเขามี hyaluronic acid จากประเทศฝรั่งเศสด้วย
แต่ยังไม่พอค่ะยังมีสารสกัดชื่อยากๆอีกหลายตัวเลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่าแต่ละตัวเนี่ยมันช่วยอะไรบ้างแล้วมันดียังไงบ้าง
อย่างแรกคือฟิฟโลและอะเจลลีนชื่อยากจริงๆ ใช่ไหมคะสองสิ่งนี้นี่คือเป็น 2 สิ่งที่แบบพิเศษมากๆ เพราะว่าเขาจะช่วยให้การบำรุงผิวแบบ lift up หรือประหนึ่งจะเรียกว่าเป็น Botox like ก็ได้คือให้ฤทธิ์ที่อยู่บนหน้าเหมือน Botox
คือมีความตึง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 ขึ้น โดยเราจะต้องใช้ต่อเนื่อง 7-14 วันนะถึงจะรู้สึกได้ถึงความแบบตึงวืบนี้ขึ้น
ซึ่งคิดดูดิว่ามัน Amazing มากแค่ไหน คือไม่ต้องไปฉีดโบท็อกซ์ไม่ต้องเอาเข็มจิ้มหน้า แต่ก็มีความรู้สึกว่าแบบวืบขึ้นได้ แค่ทาครีมอะบวกกับ Win Up Lift ที่เป็นสารสกัดจากองุ่นจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย มันก็จะช่วยทำให้หน้าของเรามีความเต่งตึง ริ้วร่องริ้วรอยต่างๆเนี่ยก็จะไม่มาย่ำกรายหน้าของเรานะคะ คือมันจะช่วยเติมเต็มพวกร่องลึกต่างๆ ให้หน้าของเราเนี่ยกลับมาเต่งตึงอีกครั้งหนึ่ง อีกอย่างคือสิ่งที่เรียกว่า P Prefenil จากประเทศเกาหลีนะคะ สิ่งนี้เนี่ยจะช่วยให้คนที่แบบ
มีรอยหลุมสิว มีรอยที่แบบลึบๆลงไปอะไรอย่างเงี้ย ให้มันตื้นขึ้น แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนของเราด้วย
ช่วยกระชับหลุมสิวนึกออกปะมันเป็นสิ่งที่แบบดูยากมากนะ แล้วก็รูขุมขนเนี่ยมีคนถามเยอะมากว่าทำไงให้รูขุมขนเล็ก สิ่งนี้เนี่ยก็สามารถช่วยได้ด้วย และนั่นก็คือเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ขอบอกเลยว่าจริงๆ ชื่อมันค่อนข้างที่จะยากมาก ไอก็ไม่ได้เป็น expert ทางด้านส่วนผสมแต่อย่างใด แต่ก็พยายามจะมาเล่าให้ฟังกัน เพราะว่ารู้สึกว่าส่วนผสมเขาอะมันน่าสนใจจริงๆ ไอเห็นส่วนผสมต่างๆ เหล่านี้ก็เลยแบบเฮ้ยมันดูไม่ใช่เล่นๆอะมันดูมีอะไรก็ไม่รู้ก็เลยหยิบมาลองใช้ แล้วพอลองใช้ปุ๊บมันก็แบบเฮ้ยมันก็ดีเลยจริงๆจึงสามารถเอามารีวิวต่อได้อะนี่แหละค่ะก็เป็นสกินแคร์ตัวใหม่ที่ได้ลองแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเลยมันสามารถทำให้หน้าเราเด็กขึ้นได้ใสขึ้นได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ปลอดภัยด้วย เพราะว่าได้รับการคุ้มครองจากคุณหมอแน่นอนผ่านการตรวจสอบมาอย่างดีแล้วนะคะ พูดในภาษาทางการก็คือผ่านการทดสอบโดยแพทย์นั่นเองค่ะ โดยเราเนี่ยสามารถอุ่นใจได้อย่างแน่นอน เพราะว่าสาวๆที่ท้องอยู่กำลังจะเป็นคุณแม่ไม่อยากหน้าแก่ไม่อยากให้ลูกตกใจตอนคลอดออกมา ก็สามารถใช้ได้ด้วยคือแบบอ่อนโยนเบอร์นั้นน่ะเบอร์ที่คนท้องสามารถใช้ได้ นี่ไม่ได้ท้องก็เลยแบบเฮ้ยคนท้องใช้ได้นี่ก็ต้องใช้ได้นะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ากำลังมองหาสกินแคร์สำหรับหน้าเด็กหน้าใสเนี่ยก็มี FIDELA เป็นหนึ่งใน choice นะคะ รายละเอียดต่างๆเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างนะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจเนี่ยก็สามารถกดลงไปดูได้เลยสำหรับวันนี้ไอก็มารีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย